สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยงานทอมือ ทุกผืนนะคะของบ้านเราค่ะ วันนี้นกนำวิธีการตัดซิ่น มาให้ชมอีกแล้ว แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัดซิ่นแบบหน้านางค่ะ ซึ่งนานๆจะมีให้ชมนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งตัดเพื่อส่งไปต่างประเทศค่ะนี่ค่ะ นุ่งหน้านางแบบนี้เดี๋ยวนกให้ดู อันนี้เป็นซิ่นหมักโคลนนะคะ แล้วก็ต่อเชิงยกลายสวยๆแบบนี้ค่ะเป็นงานทอมือของบ้านเรานะคะ หมักโคลนก็จะมีลักษณะเนื้อนุ่ม พริ้วทิ้งตัวค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นหน้านางนี่ค่ะ นกจับจีบให้ดูนะคะ การตัดหน้านางก็คือจะต้องตัดผ้านะคะ ผ้านี้จะถูกตัดแยกชิ้นแล้วเขาก็จะจับจีบหน้านางเย็บ เมื่อถึงเนี่ยค่ะครึ่งขาแล้วด้านล่างก็ปล่อย ใส่ซิปข้างนะคะนี่ค่ะจับจีบหน้านางจะเนี่ยค่ะเย็บถึงตรงนี้นะคะครึ่งหนึ่งแล้วด้านล่างก็ปล่อยก็จะเป็นจีบหน้านางเวลาใส่ จีบหน้านางก็จะไม่แตกนะคะก็จะมีสองชั้นแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่ซิปข้างค่ะนี่ค่ะ ด้านหลังไม่แหวกนะคะหน้านางอันนี้เพราะว่าด้วยความที่ ปูกาวให้เรียบร้อยค่ะด้วยความที่ว่า อ่าหน้านางด้านหน้าเปิดกว้างแล้วเพราะฉะนั้น ด้านหลังก็จะเย็บติดกัน แบบนี้ค่ะ อันนี้คือซิ่นหมักโคลนนะคะแล้วก็ต่อเชิงยกทำเป็นหน้านางแล้วสวยนี่ค่ะเห็นไหมคะ อ่าส่วนอีกผืนหนึ่งนะคะอันนี้ตัดแบบซิ่นค่ะแต่ทำแบบกระโปรงนะคะก็คือด้านหน้าจะเป็นซิ่นมีทบแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะไปด้วยกันนะคะส่งออกต่างประเทศค่ะมีคนสนใจแล้วก็ด้านหลังใส่ซิปหลังแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นผ้าหมักโคลนค่ะแบบสามเชิงต่อกันเป็นผืนนะคะน้องก็จะเป็นริ้วๆอันนี้คืองานนี้ก็จะแบบเอาเชิงซิ่นนะคะสามผืนมาต่อกันนะคะนี่ค่ะหนึ่งผืนสองผืนสามผืนก็จะเป็นลายเดียวกันหวานๆแบบนี้ส่วนด้านหลังนะคะด้านหลังทำแบบกระโปรงค่ะตัด ทับกันเกยกันแบบนี้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะทำให้เดินได้สะดวกขึ้นค่ะนี่ค่ะ วันนี้นกเอาสองแบบมาให้ชมกันคือใครชอบแบบไหนสามารถ ทักถามได้คือนกสามารถที่จะ สั่งซื้อผ้าแล้วตัดให้พร้อมได้เลยค่ะ ก็วัดไซส์วัดไซส์ส่งมาก็คือเอวสะโพกแล้วความยาวนะคะ วันนี้มีมาให้ชมสองแบบนะคะแล้วก็เป็นผ้า ผ้าหมักโคลนเหมือนกันแต่อันนี้เป็นหมักโคลนต่อเชิงยกส่วนอันนี้เป็นหมักโคลนแบบสามจกนะคะ ใครสนใจแบบไหนสามารถทักถามได้ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองนะคะหรือว่าแอดไลน์สอบถามได้เลยค่ะถ้าไงคลิปนี้ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ